Neighborhood คุณน่าจะรู้ว่า เพื่อนบ้านนั้น ล้วนจะมอบประสบการณ์และความรู้สึก แห่งความงดงามให้ได้ เอาละ เราดูพื้นที่แถวๆนี้หน่อยสิ น่านั่นก็ดีแล้วนะ ก็ฉันเคยมาแถวนี้ตอนเด็กแล้วนะ
Ah.
โอ้ ไงหวัดดีพวก ยินดีที่ได้เจอกันในฮูดนี้อีกนะ รู้อะไรมา ตอนนี้กำลังทำงานเพื่อที่จะสร้างโปรเจกต์ก่อสร้างแถวนี้เนี่ย และก็โปรเจกต์ที่เนี่ย คือการสร้างชุมชนในฮูดนี่แหละ เฮ้ยพวก แน่ปาร์เกอร์ หวัดดีพวก ดูเหมือนว่าจะได้เจอกันอีกแล้วนะ ข้าก็ อยากให้แน่ใจว่านายสองคนน่ะ จะไม่ทำลายต้นโอ๊กน่ะ แม่ก็ดีนะ เอาล่ะ งูแถวเนี่ยมันก็ เป็นพื้นที่ ที่รกร้างมานานแล้ว เพราะว่าเราก็เคยมาที่นี่มาก่อนในตอนเด็กแล้วนะ คราวนี้เราจะได้สร้างอพาร์ตเมนต์เพื่อให้เหล่าชุมชนได้เข้ามาแล้วนะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเลยเนี่ย เสียงเหมือนกับว่า พวกหมูอาจจะไม่ได้อยู่ในที่นี้อีกแล้ว มนุษย์ต้องการตึกที่อยู่อาศัยนะปาร์เกอร์ แล้วก็พวกเขาไม่ได้อยู่ในพื้นหญ้าเหมือนกับนายนั่นแหละ เออ พวกนั้นเสียผลประโยชน์เองอะ จะคิดว่าพวกอพาร์ตเมนต์ที่พูดถึงเนี่ย มันเคยมีอยู่ตรงนั้นมาก่อนนะ มันกลิ่นตลกดี
Ah.
ฮะเหรอ ตรงไหนเหรอ ผ่านต้นโอ๊กที่เราเคยปลูกตรงนั้นไง ตามฉันมา
Oh.
โว้ ดูเหมือนว่าตึกอพาร์ตเมนต์ตรงนี้จะ เสื่อมสลายไปตามกาลเวลาแล้วล่ะนะ ถึงขนาดที่ว่ามันเข้าไปไม่ได้เลย ไม่มีทางเข้าไปด้วย ลองเช็คดูสิ มันไม่เหมาะที่จะทำรังซะด้วยซ้ำ บล็อกที่ไม่มีการเชื่อมต่อจะ เสื่อมสลายไปในที่สุด แล้วก็ลองกด R เพื่อ rotate
Ah. No.
มุมนี้ก็ยังแย่ ก็นะ พวกเราสร้างชุมชนกันเพราะว่า อย่างน้อยแหละน่าจะซ่อมอพาร์ตเมนต์ตรงนี้ได้นะ สร้างขีเอ เราจะต้องวาง ทางเข้าอพาร์ตเมนต์สักก่อน สายกันแล้วกัน Public Space Inventory Corridor เดียวก็คงจะเหมาะละมั้ง
ฮ่า
โอ้ ตอนนี้เรามีทางเข้าแล้ว แล้วเราจะได้สร้างอพาร์ตเมนต์ใหม่กันสักที เปิด Clear Mode ลบอพาร์ตเมนต์ สร้าง Building โหมด Small Apartment จบ โอเค ใหม่ใช้ได้ หลังเนี่ย ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีใครอยู่นะ แล้วธรรมชาติอยู่ไหน แล้วจุดเปิดอยู่ตรงไหน แล้วเม็ดอะคอนอยู่ตรงไหน คนน่ะไม่ต้องการอะคอน เพื่อที่จะอาศัยแบบนั้นนะปักเกอร์ แต่ว่าฉันคิดว่าการเพิ่มต้นไม้เนี่ยมันก็คงไม่เลวหรอกนะ เย้ เพิ่มต้นไม้ใกล้กับอพาร์ตเมนต์ เนี่ยเจ๋งใช้ได้ เพิ่ม positive สำหรับบล็อก เป็นต้นไม้ที่เหมาะสมดีแท้ มันจะช่วยเพิ่มค่า synergy เอาละทั้งอากาศสบายแล้วก็พื้นที่เปิดสำหรับเพื่อนบ้านนะ เพิ่ม production แล้วก็ ผู้คนมากมายกำลังเข้ามาแล้ว เราต้องเพิ่มต้นไม้ดีกว่าไหม มันต้องมากกว่าหนึ่งเหรอ แหม มันไม่ใช่เรื่องของอาคอนแล้วนะพวก เอาจริงนะพวก ต้นไม้ต้นหนึ่งก็แชร์ได้ทั้งชุมชนเลยนะ ต้องสั่งบล็อกเพื่อ support เปิด Resource Panel โอ้
อ่า
เรากำลังจะหมด Resource แล้วที่จะสร้างบ้านเนี่ย โอเค หมด Production Trend สีแดงคือ Resource ที่กำลังจะหมด และสีเขียวกำลังจะเพิ่ม เราต้องการไฟฟ้าและน้ำก่อนที่เราจะสร้างอะไรต่อแล้วนะ Electricity Resource Panel เลือกของที่จะผลิตไฟฟ้าได้ Electricity Resource ใช้นี้ไปก่อนก็แล้วกันนะพวก Production โอ้ Production Electricity
อ๋อ
อ๋อ คราวนี้ก็แก้ปัญหาเรื่องไฟฟ้าได้แล้ว แต่เราก็ยังต้องการน้ำอยู่ดีแล้วนะ จ่ายเงินเพื่อสร้างน้ำกับหอเก็บน้ำก็แล้วกันนะ หอเก็บน้ำ ตอนนี้ค่อยดีแล้ว เอาละ เรากำลังจะหมดตังค์กันแล้ว เดี๋ยวนะ ตังค์คืออะไร สิ่งที่มนุษย์เขากินกันเหรอ ตังค์เนี่ยจะทำให้พื้นที่สามารถยังคงอยู่ได้ เหมือนกับแหล่งพื้นเดินแล้วก็ไฟฟ้าแล้วนะ หมายความว่ามันจะเกิดจากต้นไม้นั่นเหรอ ไม่ไม่ไม่ มันไม่ใช่อาคอนนะปาร์เกอร์ แย่จัง เอาละ เราต้องสร้างอะไรสักอย่างเพื่อเพิ่มเงินแล้วนะ เลือก Money Resource Panel แล้วก็เลือกของที่สามารถเอาพุทเป็นเงินได้ Corner Store Corner Store เป็นพื้นที่ที่สามารถที่จะนำเงินได้สำหรับชุมชน คนงานและคอน sumer จะช่วยผลิตด้านการเงิน อย่าลืมให้มันที่จะสามารถเชื่อมต่อกันได้ โอเค วันที่คอน sumer กำลังจะหมด โอเค แล้วก็เหลืออีกจุดหนึ่งหมุนโรเทตนะ อีกทีหนึ่ง เยี่ยม
อา
ร้านค้าพวกนี้ก็จะให้สิ่งที่เราชุมชนต้องการแล้วนะ แล้วก็ดูเหมือนว่าผู้คนเนี่ยก็เริ่มจะเข้ามากันแล้วนะ ตอนนี้เราก็อยู่ในสภาพที่พร้อมแล้วเพื่อที่จะสร้างชุมชนที่คงมั่นคงกันสักที จะคิดว่ามันน่าจะมีใบไม้แล้วก็กล่องอีกนิดๆหน่อยๆแล้วนะ เราก็ต้องสร้างอพาร์ตเมนต์เพิ่มแล้วนะ สิ่งที่เราต้องการตอนนี้เราต้องการร้านเพิ่มเติมแล้วก็ไฟฟ้า เพื่อให้ทุกอย่างมันสามารถคงสภาพต่อได้ อย่าลืมที่จะเติมต้นไม้กับน้ำด้วยนะ โอเค อย่าลืมให้ไฟฟ้าแล้วก็ electricity พอดีพอดีได้ จบ แล้วก็พื้นที่สำหรับการเดิน ชุมชน ชุมชน small apartment บุญมา โจ 6 7 8หมวด nature ต้นหญ้า 9 9กับ10เอาแบบนี้ดีกว่ามั้ง9 10คราวนี้ water กับ electricity water กับ electricity ตอนนี้มันนี่ยังมั่นคงอยู่ บันนี่เทรนกำลังบด มันนี่เทรน ถ้า money trend เราก็ต้องสร้างร้านค้าแต่เรามีคอน sumer พอหรือเปล่าน่าจะเหลือเฟือนะเอาละ โจะ ไม่ได้ ที่เหลือน่าจะสร้างไอ้พวก solar panel ได้ แต่ต้องมี accessibility แต่เราสร้างชั้น2ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะสร้างแบบนี้แทน เอาละ คอมมูก็พร้อมแล้วล่ะนะ ดูสิ ตอนนี้มีนกเข้ามาอีกเพิ่มเลย ดีนะที่ตอนนี้ สิ่งที่เราพยายามมาก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วแหละ คนก็เข้ามาได้ ข้าคิดว่ามนุษย์เนี่ยก็ชอบอยู่ในกล่องแปลกๆพวกนี้นะ โอ้หมู แม่มันคงได้กินต้นไม้ที่เราเพิ่มขึ้นมาแล้วนะ หมูป่า เฮ้ย มานี่ ฉันจะให้ พวกเจ้าได้เห็นอะไรสักอย่างอาฮ่า ปาร์เกอร์ตื่นเต้นมากเลยละ เราน่าจะกลับไปที่รถเทรลเลอร์เพื่อเช็คบริษัทหน่อยนะ เดี๋ยวต้องหาวิธีหาเงินเพิ่มเติมสำหรับโปรเจกต์นี้ด้วยแล้วนะ ขอบคุณมากนะที่ช่วย